เฮ้ยเจอของแป๊กแล้วเชียว
โอ้จริง โอ้แต่
โอ้โห
ของดีก็มา
ใส่
แกะกับหมู
เออเออเออดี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 
ของดีก็มาวะ เอาไอ้เหี้ยดิ มาข้าหมู
เฮ้ยมีไผสิมีไผฮู้บ่ว่าเสียวกับไอไทยคลิปแล้วมันสิมีไผฮู้บ่
ว่าแต่มีห้องดำนะ
เอาโดดบ่ได้
มันมีสีดำน้ำมาเบิกพวกเนี่ย
ใส่
เนี่ย
ใส่ บ่เห็น
เจอพวกดำๆนะ
ไอ้บ่เห็นไหม
เจอหมู
ใส่สิวดำๆน่ะ ใส่ ใส่ ของเสือมันบั๊กเอาเครื่องเสือมันบั๊ก
เจอหมูของดี
นี่เอ๊ะ สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกลือ
เจอหมู เจอหมูของดีว่ะ
ตอนนั้นนางบอกน้องอาบน้ำสะอาดนะเด้สดชื่นนะเด้ มาเสียวเนาะ
ไอ้ข้ามหมูแล้ว เฮ้ย
เจอแกะอีกลำ
นี่อี เออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
โอเค
ก็จำเป็นก็จะใส่หลายไฟฟ้านะ
โอ้โหนี่บัตรที่อะไรเนี่ย
บ้านหาย